2-5 ธันวาคมนี้เตรียมพบกับงานใหญ่ประจำปี มหกรรมภูมิพลังแผ่นดิน เรียนรู้ความสำคัญของการอนุรักษ์ดินอนุรักษ์น้ำเพื่อรักษาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ สร้างวัฏจักรวงจรชีวิตที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ผ่านนิทรรศการพิเศษเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและนิทรรศการจากเครือข่ายคนรุ่นใหม่ ผู้น้อมนำคำสอนพ่อสู่การทำเกษตรกรรมยั่งยืน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญานวัตกรรมด้านการเกษตรกับวิทยากรมือฉมังมากความสามารถ ผ่านการอบรมวิชาของแผ่นดิน และการอบรมเชิงปฏิบัติการกว่า 16 หลักสูตรไม่เสียค่าใช้จ่าย อาทิ หลักสูตรเตาคนบ้าจากพลังน้ำมันเก่า หลักสูตรดินดีปลูกผักอินทรีย์ชีวีปลอดภัย หลักสูตรออกแบบระบบสวนด้วยโซลาร์เซลล์ หลักสูตรส้มโออินทรีย์ฝีมือลุงเหลิม หลักสูตรมะกรูดเชื่อม และหลักสูตรปาล์มบรรเทาหวัดเป็นต้น พลาดไม่ได้ชมช็อปผลผลิตเกษตรสดใหม่ส่งตรงจากสวนของเกษตรกรผู้น้อมนำพร้อมสินค้าแปรรูปหลากหลายประเภทในราคามิตรภาพกว่า 200 ร้านค้า กิจกรรมพิเศษวันที่ 5 ธันวาคม เวลา 8:30 น.ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ 59 รูป เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม เวลา 18 น.ร่วมกันจุดเทียนสดุดีพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ในบรรยากาศเคล้าเสียงคุยบทเพลงเพื่อพ่อจากศิลปินแห่งชาติอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี และคุณขวัญข้าวธิดาริน 2-5 ธันวาคมนี้มาร่วมกันเรียนรู้รักษาคุณค่าของทรัพยากรดินและน้ำที่ช่วยสร้างชีวิตให้กับทุกชีวิตในงานมหกรรมภูมิพลังแผ่นดินตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 17 น.ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี